ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ เป็นผ้ากฐินสามัคคี ซึ่งมีกัลยาณมิตรปิยนันท์บุญสูง และกัลยาณมิตรชุติมนต์บุญสูง เป็นผู้แทนลูกหลาน พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์ พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ เหล่ากัลยาณมิตรวัดพระธรรมกาย ทั้งภายในและภายนอกประเทศ ได้มีจิตศรัทธาเป็นสมานฉันท์ ร่วมใจกันน้อมนำมาทอดถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้จำพรรษาการ ครบถ้วนไตรมาส ณ อาวาสแห่งนี้ ผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ประดุจเลื่อนลอยมาจากนภากาศ แล้วตกลงณท่ามกลางสงฆ์ มิได้จำเพาะเจาะจงแก่พระภิกษุรูปใด ผ้ากฐินทานนี้ ทรงมีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้มอบแก่พระภิกษุผู้มีจีวรเก่า หรือพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ซึ่งมีสติปัญญาสามารถ อาจกระทำกฐินถารกิจให้สำเร็จถูกต้องตามบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด ก็จงพร้อมใจกันมอบให้ แก่พระภิกษุรูปนั้นเทอญ